แต่ว่าเพิ่นติดต่อมาแล้ว ได้คุยกันแล้ว
แต่ก็บ่ได้ไปเพิ่น
ก็บ่ เออก็บ่ได้ไปก็บ่เป็นหยังพอมันใหญ่เฮาก็ย้ายไปย้ายหยังแล้วโอกาสน่ะเฮามีอยู่มีมีบ้านนั่นห้องแซงงานเจ้าภาพงานฉลองวิหารเพิ่นน่ะ
โอกาสหน้าโอกาสหน้าก็มี อืม
งานฉลองศาลานี่ล่ะบ้านห้องแซงอำเภอเลิงนกทาบ้านนี่บ้านหมอลำพ่อใหญ่สมยงศรีวงศาเด้เราไปได้เมียบ้านนั้น พอสมยงเนี่ย
อืม
สมยงเพชรศรีข้ามแหมก็สิรุ่นรุ่นพ่อพุ่นล่ะรุ่นเล่าข้าวเดียว
เพิ่นก่อนอยู่ดอก
แม่นบ่
เพิ่นสิก่อนอยู่แต่สมัยตะกี้ขนาดเพชรสีข้าม
เออ
อัน
นั่งนกกระจาบ
เออ
สาวจันกันโกบ
เพชรสีข้ามที่ใช่น้องด้วยน้อยดวงเจริญไปยังไหนบ่มีทีวีอยู่
แต่ว่าเราอันพอพอ พอสมยงเราเป็นคนสำอางเด้เราเลยบ่เฒ่า
อืม
เรายังยังดีๆอยู่เด้เดี๋ยวนี้บ่ทันได้นั่นเด้
อืม
ผมเบิ่งในเฟซเราอยู่เห็นเราเล่นเฟซเล่นหยัง เกี่ยวเขาแต่กินกินเหล้าบ่เป็นดอกพี่น้องผมไม่กินเหล้าโทเป็นตอนเรียนมัธยมแล้ว เรียนมัธยมบัดนี้ <coughs> บุญพระเวียนมันมีแฮกันหลอนเนาะ กะซุ่มอายซุ่มหยังเขาให้กินนะมีแตนให้มาจันมาลูกกินแล้ว <laughs> เราบ่เคยเห็น แต่งหน้าตาแหล่ปื้อๆแล้วพี่น้องบึง
คันหกโมงแล้วมันอยากแต่งเพราะว่าแต่งแล้วเขาจะคันแล้วแล้วเขาสิเฮ็ดหยังก็แล้ว
ขันคำมาน่ะบ่เป็นตาอยู่บ่บึง
อันอยากอยากเตรียมพร้อมแม่เที่ยวนี้คนมาเล่นน้ำสิเฮาก็สิคนมาเล่นน้ำก็สิมาคุ้มแต่งแต่หน้าเจ้าของเนาะหันมันก็บ่แม่นเฮาต้อง
อืม เออ งานเฮาต้องสแตนบายพร้อมพร้อมรับแขกพร้อม
ทำเรียบร้อยก็ แม่นถ้าแตนดับเจ้าของไว้
บ่แม่น <laughs> อิหยังก็
ถ้าแตนดับ
สแตนดับมาแต่ไส
อันพี่น้องอันมื้อนี้แม่อยู่สุวรรณภูมิแม่อันอีหลาวันสิบ่มีผู้ใดรู้จักอีหลาเนาะ
อืม
อีหลาก็ย่างไปผู้เดียวน่ะไปเข้าตลาดนี่ผู้นั้นก็เอิ้นใส่ผู้นี้เอิ้นใส่ตายคนบาดนี่ ถ้ามีอัน มีแม่ใหญ่อันนึงเนาะเพิ่นก็ซื้ออัน อันต้มขาหมูล่ะมาให้ก็เลยเอาน้ำเพิ่นบ่ายเอาน้ำเพิ่นแล้วก็
อืม โอ้ยบางหันนี่ปลาเผานี่กับแม่เพิ่นเป็นเจ้าของร้านส้มตำปลาเผาอยู่นี่เด้เพิ่นเอามาให้นี่
อืม
คนสุวรรณภูมิใจดีให้มื้อแลงเป็นแต่คนหลายแท้
ดีครับ เพิ่นว่าสิไปอยู่มื้อแลงว่าซั่นเพิ่นว่าอีหลาเบิกเงินได้ไปล่ะเพิ่นนะ
อืมแสดงว่าติดตามตลอด
เอ้า อันพากันลุ้นกันอยู่พากันเว้าอยู่อันอยู่อันพ่อบึงสิเบิกเงินได้บ่น้อว่าซั่นเพิ่นเว้ากันนะ
อืม
โอ้ยคันบ่ได้ก็ใครล่ะว่าซั่นดอก
ช่วงนี้เคลียร์สนามเองค่าตำรวจตำรีจัวสิฮักนั่นฮักนี่
โอ้ ยเนาะ
คนกับบ่ใครหลายสองมือมืออยู่อั่นจักราชกับมืออยู่ศรีขอรภูมิอะบ่ได้คน เหลือเขาวงสามหมื่น สิจ่ายหยังจังซี่
พากันเว้ากันกับผู้ใดนอมื้อนี้ โอ้ยซั่นอัน
คันแม่นหัวหน้าวงอื่นเขาปล่อยถิ่มแล้วเขาบ่พาออกงาน
บ่บ่คนหน้าวงอื่นเขาเจ้าบ่พาออกบ่บ่ออกงานเลยเด้ อันมื้อคืนก็มีหมอลำมาเบิ่งเฮาอยู่เขาไปทางหนึ่งโซนหนึ่งกับหมู่หนึ่งมาเบิ่งหมู่หนึ่งกับโซนหนึ่งมาเบิ่ง เขาก็ว่าเดือนนี้พฤศจิกายนนี่บ่ได้ออกงานเลยว่าซั่น
อืม
คณะอื่นเพิ่นบอกว่าคณะนี้ก็ คิดว่าโอ้ยมันเป็น
เฮาสิรวยไปหน้าอยู่ดอกต้องบ่ใจ
มันเป็นหนังสือคณะคือไหนบุ
อืม บ่ใจน้อยดอกงานเดือนหน้าก็ปกติแล้วเจ้าภาพมือใดก็เอามาเฉลี่ยใส่
โอ้ย อืมเดือนหน้า
ค้านคันหยุดก็ก็ค้านเว้านำคนค้านเว้านำลูกน้องนี่ล่ะ
อืม
ค้านจัดการค้าน
มันลูกหลายพอพันแม่เนาะเราละก็ได้
ภาพบอกพี่น้องซื้อบัตรกลุ่มปิดแน่พ่อพ่อได้ให้เงินมารอเลี้ยง
อัน มื้ออื่นบ่แม่นบ่
แมนมืออื่นมีซ้อพร้อม
อันพี่น้องอัน มื้ออื่นเรียนอยู่อำเภอกุดซุ่มจังหวัดยโสธรอันมื้ออื่นมีมีซ้อพร้อมเด้ มีซ้อพร้อม บัตรพี่น้องซื้อบัตรอัน
กลุ่มปิดหนึ่งร้อยยี่สิบสองบาท
อุ้มปีดในหนึ่งร้อยยี่สิบสองบาท
กดลิงก์เลย
หนึ่งร้อยยี่สิบสองบาทพี่น้องกดลิงก์เขาเลย อันมาให้กำลังใจซุ่มมาบ่ได้อยู่ไกลกะ อันออนไลน์ทั้ง นี่ล่ะ
ผู้ใดมาใดก็มาหน้าเวทีมืออื่นโยมเพื่อกุดชุ่มครับมีแอนอรดีพร้อมเพชรพ้อยก็สิมาแต่ว่า
อยากให้มาพี่ล่ะอยากให้มาหาพี่
<coughs> ผู้ใดมาบ่ได้ก็ซื้อบัตรกลุ่มปิดเบิ่งเด้อครับ อี พี หกกดลิงก์ด้านล่างเลย อันนั้น มาสิว่าอิหยังก่อน โอ้ อันซื้อทั้งกลุ่มปิดซื้อมาทั้งหน้าเวทีก็ได้
ผู้ลางคนซื้อคมปิดแล้วแล้วก็ซื้อแล้วผันมาหน้าเวทีเด้มาบอกว่าเราฟังอยู่ว่าซื้อแล้วเด้เหมาแล้วว่าซั่นซื้อแล้วแต่ว่าหันอยากมาว่าซั่น
<laughs> อืม
ให้กำลังใจโอ้แกเป็นคนหักมาลำใจเกินร้อยครับ
ผู้ใจดีมันก็มีอยู่ผู้ใจบ่ดีก็คันเจ้านั่งอยู่นำข่อยจังซี่มาหาว่าข่อยมักเจ้าเด้ซุ่มซุ่มจอบจับผิด
โอ้ยบ่นั่นบ่เว้าให้ฟังซื่อๆดอก
หาว่าข่อยปั้นเอาแต่เจ้าเด้
เออ
หาว่าข่อยอันเฒ่าแล้วก็ยังไปปั้นเอาเหล้าอยู่เอาแต่เหล้ามาออกไล่สดคือบอกผู้อื่นมาแน่เพิ่นว่า
อืม
จำเป็นสวดลวดจะเป็นปากมอคักซักว่า
บ่ได้ว่าบ่ได้ว่าอืม
<coughs> จังใดคนจังม่านก้าวไกลเฮาหอนปานนี้
มัน มันอันมันมันเข้าใจกันแล้ว
อันมื้อนี้เห็นบ่กับเมียข่อยนี่ล่ะเป็นผู้ถ่ายคลิปให้
อืม
ถ่ายคลิปน้องเพชรน้องพลอยคลิปที่ลงไปนั่นก็เป็นเสียงแอนอรดีล่ะเสียงใครไม่ใช่เสียงแอนแน่
อืม
เสียงแอนไม่ใช่แบบนี้ว่าซั่น
อืม
ให้ใครเข้ามาที่บ้านให้ผู้หญิงคนไหนเข้ามาที่บ้านมานะโอ้ยหมาสี่แม่มึงเอ้ยซั่นดอกว่ามาศูนย์แท้ซั่นดอก จะมันในสมองมันข่อยอยากรู้จักว่ามันเป็นอิหยังกระดอกกระเดียแท้ อันข่อยบ่อยากดราม่าแล้วเฮือนเฮามันก็บ่ได้มีการแบบสร้างดราม่าอิหยังแบบ
อืม
สร้างประเด็นให้มันเกิดเนาะมันบ่อื่นเด้ ศิลปินที่เขาเจ้ากำลังมีแบบคันหมู่เจ้ามักดราม่านี่ ไปบ้านอื่นเลย เรื่องบ่มีก็สร้างให้เป็นเรื่องแหม
ไม่บอกอัน
ข่อยอุ้มน้องเพชรก็ว่าข่อยฮักน้องเพชรหลายกว่าน้องพลอย ข่อยอุ้มน้องพลอยก็ว่าข่อยฮักน้องพลอยหลายกว่าน้องเพชรผู้ใหญ่ปานนั้นมันสิอุ้มพร้อมกันสองเที่ยได้ติสนอง
ผู้ใดว่าหยังก็บ่ดึงดอกแต่โควิดก็ผ่านมาแล้วล่ะ
ข่อยอยากอ่านหนังสือบ่ออกอยู่คืออีแมนแล้วจังบ่ฮู้เว้าไปเรื่อยๆอ่านบ่ออกตอบโต้ไผบ่ได้เพราะว่าบ่ฮู้จักว่าคนว่าหยังกับของ
นั่น <laughs> อันนี้บ่อ่านไม่เพียเพราะว่าบ่เห็นหู แต่ว่าแผ่นถือแว่นตามาจากญี่ปุ่นมันมาให้แต่ว่าอ่านบ่ได้คือเก่า
<coughs> มาเด้อครับอยู่สุวรรณภูมิครับอยู่กลางเมืองเลยเข้ามาฮอดสามแยกสุวรรณภูมินี่เห็นไฟส่องฟ้าโลดดอก
เห็นไฟอัน
ไฟแบบแบบ
เห็นไฟขุนเขาเอิ้นว่าไฟขุนเสดิร์ด
เอาที่จะเอิ้นว่าไฟ
เห็นแล้วแล้วเต้นมาตั้งแต่สุดทาง <laughs> พอได้เห็นไฟอันนี้พากันเต้นโลดเขาเอิ้นว่าขุนเสดิร์ด
คนจับผิดทุกคลิปแมนอีหลีผมก็เงิดอยู่แม่ เอ๊ะผมก็ว่าผมคือบ่ได้ไปอัน บ่ได้ไปคือทำโตปกติแบบคือชีวิต ธรรมดาของคนทั่วไปอยู่คือมันคนคิดบ่ออกว่า ก่อนเพิ่นสิวิจารณ์นี่หรือ เพิ่นสิคอมเมนต์หรือเพิ่นสิคิดอคติกับเฮานี่เพิ่นคือบ่ปรึกษาสมองแหน่คือบ่เอาไปเข้าไปกลั่นกรองใน ในเซลล์สมองให้เซลล์สมองประเมินย่อยไปเพิ่นบ่มีเซลล์สมองติ
มันมีดอกแต่เพิ่นอาจสิบ่ได้กินปลา
เออติ
เพราะว่าเพิ่นกินกินแต่เพิ่นสิกินแต่ป่นกับปูแหม
นี่นี่เอา นี่เดี๋ยวข่อยกินอยู่ได้มื้อนี้ปลาเผาแม่ข่อยเฮ็ดมาฝาก
<laughs> คนร้อนก็มาถามเลย
อืม
อันเมื่อเจ้าด่ากันคักๆกันเจ้าบ่เครียดอยู่ว่าเจ้าเฒ่าแล้วเจ้าเล็กน้อยด่ากันเจ้าบ่เครียดอยู่ซั่นเอาการแสดงเนาะว่าซั่นดอก
อืม
การแสดงว่าซั่นดอก ปกติแล้วไปเบิ่งหน้าข่อยอยู่เต็มข่อยสิเถียงผู้ใดข่อยสิว่าผู้ใดบ่ข่อยส่วนมากข่อยอยู่เจ้าข่อยเด้ว่าซั่นดอก งานที่คีเป็นจังเฮ็ดว่าซั่นดอก
แม่ตอบโต้แหละดีแล้วทำเป็นไม่เห็นไปค่ะลูกบอยไม่บางครั้งมันเห็นมันก็รู้สึก อยู่นะแม่มันเฮากับบ่แม่น สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะเฮาก็เป็นคน
เฮาได้เป็นอีปิโสภควา
เฮาก็เป็นคนอยู่ห่างเทียนคอมเมนต์ไปทั่วทีปหลายผมก็อยากหัวผมก็จะแม่นบ่เบิ่งหน้าเบิ่งตากูเนาะซั่นเนาะ คือว่าเขาเป็นคนจังไดเขากับคน ก็บ่ว่าแม่นไผเป็นไผมันจะใส่ดอกว่าก็ว่ามันปฏิบัติโต ใส่ได้อยู่ ว่ามันปฏิบัติโตเป็นครูบาอาจารย์คนใดอยู่
ปฏิบัติตัวเป็นกุลสตรีได้อยู่เลย
บ่ยายบึงมาไล่น้ำก็สิว่าลืมยายบึงตีแม่นก็สิประมาณนั้น มื้อนี้คนมาหลายๆเฮาเนี่ยเด้อให้ได้เงิน สองสาม แสนเนี่ยเด้อพอได้มาจ่ายลูกน้อง
เขาพอได้สี่สิบงานแล้วแม่นบ่สี่สิบกว่าบ่ เพราะว่าสามสิบจะโดนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยี่สิบแปด ประมาณนี้ล่ะพอ ราวๆสี่สิบ
อัน คนละว่าจะเรื่องหาทิปก็ งานจังเสียนนั่นพ่อก็ไปสิไปเลาะบ้านเด้
อืม
บ้านน้องไผ่ออกจากบ้านน้องไผ่หม่องตั้งเวทีอยู่วัดป่ามันสิออกไปวัดนั่นสามกิโล
สิซื้อที่ติ
บ่ ที่อัน ไปอันใจสหกรณ์คารถอันที่สมมันล่ะ
อืม
ยัง บ่หลายดอกยังสองแสนกว่ายังสองแสนหก เมื่อ
นี่แหล้วคันเว้าน้ำดีเนี่ย เว้าน้ำดีระเบิดเงินเด้
เอาว่าเป็นเบิกขึ้นได้มาเบาความจริงให้ฟังคุณล่ะ เบิกก็บ่ได้เบิกล่วงหน้าดอก บ่ให้กับใคร โอ้ยพี่น้องอันผู้ใดมียาดีก็บอกแน่นี่นะเจ็บปวดใจข้อขืนน้ำลายกับบ่
บ่แม่นเจ้าเป็นอันกระดันติเป็นไข้ลูกหนูบ่
ขืน ใครลูกหนูกับยุคขาซะเนาะ
เป็นอิหยังอะเขาเอิ้นหยัง
อันต้มทั้งจิ้น
เออตอม <laughs> จักแล้วหามันใหญ่ขึ้นมาอยู่คอ
บ่ต้มเพชรจรินนี่ล่ะ พี่น้องอันย่ามเบาหังจะลิ้นกันไปตั้งแต่มันบ่มีแขวเนาะลมมันดันออกมามันบ่มีมันบ่มีอันลมมันมาต่ำกับแขวนะอันมันก็ลิ้นไปติดเพดานข้างจุลูอยู่กับมันบ่เป็นหนังสือออกมาเด้
อืม
โอ้ยมันก็สร้างหัวมันเถอะ
ได้ออกงานแล้วนาเริ่มใสแล้วว่างหันนี่ช่วงซ่อมแนวมันตากแดดเนาะเขาอยู่สารคามมันอยู่ในห่มอยู่เด้แต่ว่าห่มมันก็สูงมันทั้งก็ล้มล้มแดดล้มหยังมันก็ดำ
บ่มีราศีเพราะว่าบ่มีรายได้
อืม แม่นความ
เมื่อใดคันได้ติบหน้าเวทีก็หาวหาว
บัตรหนังราคาจักบาทครับร้อยยี่สิบครับอยู่สุวรรณภูมิเด้อครับร้อยเอ็ด อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดมาเลยครับตอนนี้ครับผมบอลเขาสิเริ่มสองทุ่มนี่บอกสิเริ่มเตย
สองทุ่มขึ้นไปเตื้อย ใส่ไป
ก็ บอกว่ากระทุ่มนึง
บอนสิบ่ทันขนมสิเอาไปแต่งผมแต่งหยัง
ไปเตยเอิ้นคนเด้อหวึงเด้อเอิ้นคนเขามาหลายๆเด้อ เจ้าอย่าเอิ้นมาหน่อยเด้อให้ได้จักสามสี่พันคนบุญเด้อมื้อนี้ เฮาบ่โดนๆเทื่อเฮาจังได้มาเด้สุวรรณภูมิอ่ะ
โดนๆตั้งแต่มา
ให้เพิ่นมาเบิ่งเด้ ผู้ใดบ่เบิ่งผลงานปีนี้เนี่ยโอ้ยสิเสียดายเลยวันเถาะ อย่าฟ้าวตายคันผู้ใด
ซุ่มได้เบิ่งแล้วก็จักสิว่าตายคือกันนั่นล่ะคันไปได้เบิ่งใจเกินร้อยแล้ว บ่ได้ว่าเบิ่งแล้วสิตาย
มื้อนี้ว่าสิออกกำลังกายเด้ข่อยพอดี ลืมว่าเฮาสิได้ไลฟ์สดขายบัตร ไลฟ์สดขายบัตรกลุ่มปิดไปนำ ป๊าดหน้าใสอีหลีว่ะ อ่อนซ้อนหน้าเด้คือดีแท้
ใส่ก็กระจกหาสั้นบ่เลยแล้ว
อืม แกงจังปัง ขาวว่ามันเข่า ย่านไก่มาตอดเด้
อืม พอไปแจ้งหนามันแล้วกันพี่น้องครับมาเด้อมื้อแลง
ไปไปไปโอเค
มาให้กำลังใจใจเกินร้อยเด้ออยู่สุวรรณภูมิ
อย่าลืมสืบเอ่อมื้อแลงอยู่สุวรรณภูมิกำลัง
บัตรละร้อยเศร้ามาเด้อพี่น้องมาให้กำลังใจ ตากไปหันละเขาบ่ต้องกู้มาดอก มื้ออื่นเช้ายังไปให้
ไป ลงไป